มีแต่คนซื้อเด้อครับ คนซื้อกับเข้ามานี่มีแต่คนซื้อกับคนขายเนาะ คนขายก็มีคนซื้อก็มี อันคนบ่ซื้อบ่ขายบ่ได้เข้ามาเนาะ เออมีแต่คนซื้อคนขาย เจ้าท่านเจ้าเอามาขายมาซื้อ
มาขายจ้ะ
เป็นจั่งใดได้ขายไป
ขายไปแล้วสองตัว
เหลือ
เหลือแม่ลูก
โอ้เจ้าท่านสิได้ขายอยู่เด้อ ขายกำไรบ่ค่อยได้ปานใดดอกเพราะเวียดนามมันให้ถูก
แม่น
เออเวียดนามให้ถูก คันว่าตั้งแต่ขายดีซื้อดีขายดีแต่ว่าเวียดนามมันให้บ่ดีปานใดราคาเนาะเจ้าท่านเจ้าได้หลายๆต่อไปเด้อ เจ้าอยู่ทางไหนมาขายควาย
อยู่นี่ในเมืองร้อยเอ็ด
ในเมืองร้อยเอ็ดนี่ครับสวัสดีครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ ได้กี่ตัวแล้ว
16 ตัว
10 กว่าตัว เป็นยังไงไอติมประเทศไทยอร่อยไปไอติมประเทศไทย
อร่อย
อร่อยโอเคเนาะ อ่ะร่ำร่ำรวยๆเด้อ เออไป พี่น้องไปเลาะมาทางนี้ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ เลาะมาทางนี้ นี่ นี่เขาเด้อ โอ้เวียดนามก็กินดีใช่ไหมแซ่บด้วยนี่ แซ่บ อร่อย ไปครับพี่น้องเขาเลาะมาทางนี้ นี่ล่ะมันเจ้ามาขายขายเบิดไปว่าดีลูกหล่ะ เบิดไป
เบิดแล้วจ้ะ
เอามายักโต
เอามาสาม
สามตัวขายเบิดแล้วได้กำไรแต่ตะคากาแฟกันแล้วเนาะ <laughs> บ่ทันได้หลายดอกเนาะ เอามาดีลูกหลานสวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกสาวว่าเอามาสามตัวขายเบิดแล้ว
จ้า
เจ้าสังกะโชคกับหมานเด้อ เอาร่ำรวยเด้อมีของดีที่เจ้าหลวงพ่อนี่น้ำโชคน้ำลาภอยู่นี่
จ้า
เอาโชคหมาน